สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับช่อง พรแอนบี channel อีกแล้วนะคะมื้อนี้สิมาสอนวิธีการนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวนะคะ เพราะว่าก็รู้ๆอยู่แล้วนะคะว่าคนไอจากบ้านนอกเนี่ยสิมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
Okay.
บางคนก็อยากกินข้าวเหนียว เราก็สิหาวิธีการนึ่งข้าวเหนียวก็สินึ่งยาก มื้อนี้ก็เลยสิมาสอนวิธีการนึ่งข้าวเหนียวในหม้อหุงข้าวแล้วก็โดยที่แบบบ่ต้อง แช่ข้าวเหนียวในน้ำเป็นครึ่งชั่วโมง45นาทีหรือ1ชั่วโมงแล้วค่อยเอามานึ่งในหวดเนาะค่ะมื้อนี้วิธีง่ายๆเลยข้าวเหนียวของเฮานี่นะคะ
Okay.
เนี่ยค่ะข้าวเหนียวไม่ต้องแช่นะคะ บางคนสิล้างน้ำก็ได้ล้างได้นะคะมื้อนี้สิใส่ข้าวเหนียวสันป่าตองนะคะ ในการนึ่งมื้อนี้นะคะ อัตราส่วนก็คือ ข้าว1ถ้วยเท่านี้นะคะข้าว1ถ้วยน้ำก็ต้อง1ถ้วยคือกันค่ะ ข้าว1ถ้วยน้ำก็ต้อง1ถ้วยคือกัน บางคนก็สิซาวน้ำไปก่อนนะคะข้าวซาวน้ำไปก่อน แต่ว่าอันนี้บ่ต้องซาวนะคะ ข้าวอัตราส่วนก็ตามนั้นนะคะ1ต่อ1โอเคค่ะเราใส่ข้าวในหม้อหุงข้าวได้เลย หม้อหุงข้าวนี่ก็คือต้องเป็นหม้อหุงข้าวที่แบบมันมีวอร์มนะคะกดเสร็จแล้วพอมันดีดขึ้นเขาก็อันนี้ทิ้งเอาไว้จัก15ถึง20นาทีแต่ว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่า ต้องทิ้งแบบใดโอเคค่ะใส่ข้าวไปแล้วนะคะ1ถ้วยน้ำก็ต้องใส่อีก1ถ้วยค่ะ นี่ค่ะมือซาว อัตราส่วน1ต่อ1นะคะ โอเคค่ะ1ต่อ1ค่ะ แล้วเราก็นึ่งทิ้งไปเลยนะคะ จนกว่าว่ามันสิสุกแล้วก็สิดีดขึ้นวอร์มนะคะเราก็กด ตกปุกก็สิไปเลยนะคะ ฝาหม้อเลยนะคะกดรอค่ะ รอจนกว่าว่าให้เครื่องไอ้ หม้อหุงข้าวเขามาทำงานเนาะค่ะเสร็จแล้วที่ให้มันดีดขึ้นถึงวอร์มนะคะวอร์มเสร็จแล้วเขาก็เปิดเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวกลับมาเบิ่งค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เครื่องหม้อหุงข้าวเขาเนาะทำงานเสร็จแล้วนะคะ มันดีดขึ้นมาตรงคำว่าวอร์มแล้วนะคะ เนี่ยวอร์มขึ้นมานี้แล้วนะคะเขาก็สิมาเปิดเบิ่งทิ้งไปประมาณ10นาทีนะคะ ประมาณ10นาที เอามาเบิ่งของเขากันค่ะเห็นไหมคะเขาต้องบัดนี้หลังจากที่นั้นแล้วมันทันได้สุกเนาะค่ะเขาก็ขวด มันก็มาใส่เขามันสิเป็นเม็ดอยู่ ที่จริงอ่ะถ้าเขามีผ้าขาวมาร่องเขาใส่ผ้าขาวร่องนะคะ มันสิได้บ่ติดไอ้ก้นหม้อ มันสิบ่ได้ติดก้นหม้อ แต่ว่าเขาแบบ ขวดมาผสมกันก่อน บ่ตายเนี่ยเนาะค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะเฮาปิดฝาไว้ประมาณ20นาทีกลับมาเบิ่งค่ะให้มันโหมซะก่อนเดี๋ยวเม็ดข้าวมันก็สิ สุกพร้อมกันนะคะโอเคค่ะปิดฝาไว้ โอเคค่ะหลังจากที่เฮา warm ไปได้สัก15-20นาทีนะคะหลังจากที่เฮาแบบพอมันสุกแล้วเฮาก็ขวดมันก็ผสมเข้าให้กันนะคะแล้วก็เฮาก็ปิดฝาเอาไว้อีก15-20นาทีเฮามาเบิ่งกันค่ะว่าหน้าตาสิเป็นแบบใด ดู เป็นไงคะ เป็นไงคะ หน้าตาก็สิออกมาแล้วค่ะ สุกแล้ว เรียบร้อยพร้อมที่จะกินกับข้าวเหนียวไก่ย่างแล้วค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ